มื้อนี้ผมหาแนวมาเบาสมองให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วอันนี้ห่วงเหล็กหลังจากคลิปที่เรามันเป็นห่วง ห่วงเหล็กคือกันแต่ว่าหั่นเป็น ชุดน้อยเนาะอันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับเนี่ย ชุดใหญ่มีอยู่สี่ห่วงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับ มายากลนะครับมายากลเนี่ยคือมันเป็นการที่เลี่ยมตาหรือหลอกลวงนะครับ ซึ่ง แล้วแต่เทคนิคนะครับ การฝึกฝนมาผู้ใดจะฝึกฝนมาได้แบบใดนะครับ เดี๋ยวบังครับ ตัวนี้ จับตาเบิ่งดีๆนะครับ แต่ว่าอย่าเชื่อผมเด้อจังใดก็ฝากกดแชร์ให้หมู่ๆเบิ่งนะตอนว่างงานก็คอยคอยเบิ่ง คอยเบิ่งเพื่อ เพื่อเบาสมองนะครับ เข้าไปแล้วครับ ยังบ่เข้าครับยังบ่เข้า เข้าแล้วครับ สีบวงเห็นบ่ สีห่วงใหญ่ๆเลยนี่ เบิ่งใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกครับนี่ที่ผมจะเอาออก เอาออกแบบใดบัดนี้ จับตาเบิ่งดีครับวิดีโอบ่ได้ตัดต่อแล้วครับ ต่อเนื่องตลอดครับ พิวออกบ่ ออกบ่เอา เอาออกบ่ ออกบ่ เอายังบ่ออกป่านนี้เอาออกแล้ว นะครับหนึ่งสองสาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เบาสมองมากๆ